เวลา 17:51 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตบางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังวัดราชโอรสารามเขตจอมทองในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอนันตคุณอดุลยญาณบพิตรพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่3การทอดกฐินหรือการถวายผ้ากฐินเป็นการละทานที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ในคัมภีร์พระวินัยปิฎกกำหนดระยะเวลาภายหลังวันออกพรรษาแล้ว1เดือนตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นพุทธมามกะและเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์หรือผู้แทนพระองค์ไปถวายณพระอารามหลวงสำคัญ16พระอารามที่กำหนดเป็นพระราชพิธีเรียกว่ากฐินหลวง เช่นที่วัดราชโอรสารามสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่และมีพระราชดำริให้นำศิลปกรรมจีนผสมผสานกับศิลปกรรมไทยอย่างประณีตกลมกลืน